Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับรถใหม่ ที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ในตอนนี้นั่น ก็คือ Toyota Corolla Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย ต้องบอกเลยว่าคันนี้มาแรงมาก เพราะ Toyota พยายามปรับโฉม และยกระดับให้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี ที่ล้ำสมัยกว่าเดิมใครที่กำลังเล็งหารถ crossover คันใหม่ เพื่อใช้งานในชีวิตประจำวันหรือขับเดินทางไกล ต้องบอกเลยว่า Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เริ่มจากความรู้สึกแรกเมื่อมองเห็นคันนี้ให้ความรู้สึกทันสมัย และพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนมากเส้นสายภายนอกถูกออกแบบ ให้เฉียบคม และดุดันกว่าเดิมกระจังหน้าใหม่ ขนาดใหญ่ มีโครเมียมตกแต่งเพิ่มความหรูหราไฟหน้าเป็นแบบเลดทรงเพรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูโฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้ว ช่วยเสริมลุคสปอร์ตและความมั่นใจเวลาอยู่บนถนนด้านท้ายรถก็ปรับใหม่ เช่นกันไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวเชื่อมต่อกันทำให้รถดูมีมิติและโดดเด่นขึ้นมาก เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวาง และบรรยากาศที่หรูหราขึ้นกว่ารุ่นก่อนวัสดุที่ใช้เป็นแบบนุ่มพิเศษตกแต่ง ด้วยเส้นสายโครเมียม และวัสดุที่ดูพรีเมียมมากขึ้นเบาะนั่งปรับดีไซน์ใหม่ เพื่อให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่ให้ความรู้สึกสบายแม้จะขับทางไกลด้านหลังมีพื้นที่กว้างพอสำหรับผู้โดยสาร สาม คนและ ยังสามารถปรับพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ ตรงกลางคอนโซลมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนขนาด สิบสอง นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้มีความคมชัด และกระหึ่มกว่าเดิมแผงหน้าปัด เป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด สิบ นิ้วแสดงผลได้ทั้งมาตรวัดความเร็วแผนที่นำทางและข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียดนอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้ หลายสีสร้างบรรยากาศหรูหราและทันสมัย อีกสิ่งที่โตโยต้าให้ความสำคัญมากคือเรื่องความปลอดภัย Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ตามรถคันหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพได้อย่างดี ด้านขุมพลังรุ่นนี้ในประเทศไทย มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร และระบบไฮบริด เจเนเรชันใหม่ ที่พัฒนาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม เครื่องยนต์ไฮบริดให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าอัตราสิ้นเปลือง เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ส่วนระบบเกียร์ยังคงใช้แบบ อี ซี วี ที ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงใครที่ชอบการขับขี่ที่เงียบและนุ่มคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เรื่องสมรรถนะในการขับขี่ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถูกปรับช่วงล่างใหม่ ให้เกาะถนนมั่นคงกว่าเดิมพวงมาลัยมีการปรับเซตให้แม่นยำมากขึ้นทำให้ควบคุมง่าย ทั้งในเมือง และนอกเมืองเวลาขับบนถนนที่ขรุขระก็ยังรู้สึกนุ่มนวลไม่สะเทือนจนเกินไปเสียงรบกายในห้องโดยสารถูกเก็บได้ดีขึ้นทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเงียบและผ่อนคลายตลอดการเดินทาง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Toyota เปิดตัว Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสน ปลายๆ ไปจนถึง หนึ่ง ล้านกลางๆ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถ้าเป็นรุ่นไฮบริดท็อปจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์